สองจุดสี่ มาแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้างทุกคนเล่นเนื้อเรื่องกันไปหรือยังเนาะอ่ะมี map ใหม่อะไรใหม่ monster ใหม่ Echo ใหม่เนาะมากมายก่ายกองเนาะสิ่งที่เป็นเนื้อหาสำคัญของคลิปนี้ก็คือการที่ว่าผมจะมา recap เนาะ story ของ สองจุดสี่ กัน จริงๆก็เป็นพวกเรื่องของการที่ว่าพูดความรู้สึกของผมด้วยแหละที่เวลาเล่นแล้วมันรู้สึกยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ที่ผมชอบนะครับในการอัปเดต patch นี้เนาะอะไรต่างๆมากมายนานาโน้ตไปก่อนเลยนะครับคลิปนี้จะมีการ spoil เนื้อหาอย่างแน่นอนเพราะว่าเป็นคลิปสรุปเนื้อเรื่องใช่ไหมล่ะอ่ะใครยังไม่เล่นผมแนะนำให้คุณไปเล่นก่อนนะค่อยมาดูก็ได้นะครับถึงจะเล่นแล้วไม่เข้าใจเนื้อเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาเก็บตกกันในคลิปนี้อีกทีนึงก็ได้นะครับผมอยากให้คุณไปเสพเองมากกว่าเนาะเกมนี้รอบนี้งานมันดีจริงๆเนาะอะไรประมาณนี้เอาละเราไปเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่าเนาะไป Mister Fantasy เริ่มเรื่องมาเนี่ยตัวเราจะรู้สึกนะครับถึงความผิดปกติของความถี่ของคาเทเชียจะขึ้นไปเช็คที่อเวโนเลียมเนาะขึ้นไปปุ๊บก็แน่นอนละไอเขาเรียกว่าอะไรบรรยากาศนะครับต่างๆมันดูมืดมนไปหมด เราไปถึงที่สุดท้ายที่คาเทเทียเนี่ยน่าจะอยู่เราพบว่าไม่มีเธอนะครับอยู่ที่อเวโนเลียมแล้วเนาะ จึงติดต่อหาคันเทราทันทีนะครับแน่นอนแหละเธอเป็นคนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับอะไรพวกนี้เยอะที่สุดนะ พอเจอหน้าปุ๊บไม่ทันอะไรเจ๊ก็เอาเลยนะครับว่าคิดถึงปราสาทฉันเหรอติดต่อมาเนี่ย <laughs> ไม่แผ่วคนดีอ่ะอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งตรงที่เราได้คุยกับคานเทราเนี่ยเราจะได้รู้ข้อมูลหนึ่งอย่างที่โรเวอร์เขาถามไปนั่นแหละว่าเซปติมอนมันเป็นพื้นที่ยังไงนะครับ อ่ะ ซึ่งตัวของคานเทราก็ตอบประมาณว่ามันเป็นเมืองที่ผู้คนไม่ได้เชื่อเซนติเนลเหมือนกับตัวของรากูน่านะครับรากูน่าก็คือไอ้เมืองที่อยู่ตรงหน้าที่แบบอยู่ตรงท่าเรือนั่นแหละ และพวกเขาจะเปิดรับคนนอกมากกว่าคนรากูน่านะครับเอาเอาง่ายๆว่าผู้คนในเซนติมอนเนี่ยมันจะมีความเชื่อในเรื่องของความแข็งแกร่งเนาะอ่าแล้วก็เชื่อในพวกวีรบุรุษเนาะวีรชนผู้กล้าทั้งหลายนะครับมากกว่าตัวของเซนติเนล อ่าพวกหลักการคิดของเขาเนี่ยเป็นแบบนั้นเนาะแล้วพวกเขาเนี่ยยังเปิดรับคนนอกมากกว่าคนรากูน่าด้วยอ่ะมันมันไม่ได้เข้มงวดขนาดนั้นนะครับบวกกับช่วงนี้เป็นเทศกาลพอดีก็คือเอกอนเนาะเทศกาลของเซปติมอน มันเลยทำให้ผู้คนเนี่ยจะเข้าไปมากมายอะไรอย่างนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่โรเวอร์เนี่ยจะเข้าไปพอดีด้วยเนาะ
Rivers call, banners gold, glory hums beyond the Coliseum. A vast and grand fortress of stone, a blessed Griffin's Fortress.
Abby, we've arrived. How do you feel now?
มาถึงปุ๊บโรเวอร์จะโชว์ตึงทันทีหยิบดาบมา search หาคาเดเทียนะครับถ้าถ้าเจอนะเป็นร่องรอยนะครับความถี่ของเธออยู่แถวๆนี้เนาะอ่ะโลกับโรเวอร์จะได้เอ็กโคตนแรกในที่มาเซเดมอนด้วยเขาคือเอ็กโคนักรบคนหนึ่งนะที่แบบมันใช้ตัดเส้นใหญ่อะไรพวกนี้อ่ะ หลังจากที่เดินไปสักพักนึงเนี่ยโรเวอร์มันจะพูดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราก็จะตัดเข้าไปในฉากของคาเดเทียทันทีนะครับซึ่งคาเดเทียเนี่ยก็เดินลงมาในพื้นที่ที่เหมือนกับเป็นห้องทดลองอะไรสักอย่างที่มีระบบกลไกในการป้องกันจำเป็นที่ต้องผ่าออกไปเนาะแล้วก็จะเป็นไอ้พวก cutscene ไต่เดินอะไรที่คุณเห็นกันนั่นแหละเมื่อทำลายสิ่งที่อยู่ตรงกลางของแผ่นน้ำแข็งนั่นออกมาสิ่งที่อยู่ข้างในไม่ใช่โปเกมอนหรือสัตว์หางนะครับแต่เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินออกมาเหมือนแต่งตัวคล้ายๆ gladiator เนาะ เดี๋ยวเราจะพูดถึงเธออีกครั้งหนึ่งอีกทีหนึ่งนะคนเนี้ยอ่ะแล้วจะเป็นผู้หญิงที่มีผมสีแดงอะไรอย่างงี้แล้วมันก็จะตัดภาพกลับมาที่โรเวอร์นะครับแบบอ่ะอยู่หมู่บ้านตรงนั้นนี่เราไปดูตรงนั้นก็เถอะ <laughs> เมื่อกี้กำลังซีเรียสอยู่เลยอะไรวะตัดภาพมาแบบจะไปเดินหมู่บ้านสิ่งที่น่าสนใจของการไปถึงที่หมู่บ้านไม่ใช่การคุยกับ เอ็น พี ซี สองคนนะครับแต่มันคือการที่เราได้เจอกับตัวละครใหม่หรือเปล่านะอ่ะแต่ชื่อว่าบูหลิงนี่ครับเป็นคนที่อยู่ดีเข้ามาทักแล้วก็ขายตรงเราบอกเฮ้ยฉันสามารถไล่ผีดูดวงได้ทำอะไรได้หลายอย่างนะครับสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับบูหลิงจริงๆเนี่ยไม่ใช่การที่เธอบอกว่าเธอเป็นเต่าเขาเรียกว่าอะไรนะนักพจน์เต่าพเนจรนะครับแต่เธอบอกว่าเธอเป็นศิษย์สำนักเดียวกันกับเจียงซินเอาแหละบูหลิงบอกฉันมาสิอาจารย์ของเธอคือไอ้คนนี้ใช่ไหม <laughs> อะไรอย่างนี้อ่ะสิ่งที่เธอโผล่มามีแค่นั้นเลยมาพูดแค่นั้นแหละแล้วก็บอกว่าการที่เราปรากฏตัวออกมาที่นี่เนี่ยมันทำให้ดวงดาวนั้นเปลี่ยนแปลงนะครับก็ตามหลักโหราศาสตร์ของคนจีนนะพวกเนี้ยเนาะแล้วแม่งก็หายไปเลยนะ <laughs> คือแบบสิบสิบ character แบบโผล่มา spoil เมืองใหม่ บอกว่าเป็นศิษย์สำนักเดียวเจียงซินแล้วแม่งก็หายไปเลย <laughs> อะไรวะ
ほう。やるじゃねえか。私を出場させない気か？気をつけろよ。どっちが先に喉を噛み切られるかな。
แน่นอนแหละการที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมจากส่วนนี้ได้เนี่ยมันเป็นเมืองแห่ง gladiator ถูกไหมล่ะเราก็ต้องเดินไปดูที่ arena ก่อนนะครับจากเดินที่ไปดูที่ arena เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ได้เจอกับกลุ่มของ gladiator กลุ่มหนึ่งนะครับที่กำลังมาไล่ล่าหรือถูกไล่ล่ากันนะ <laughs> กับเด็กสาวคนหนึ่งนะครับที่เจอมาเป็นผู้หญิงผมแดงต้องถือหอกอะไรพวกนี้เธอชื่อว่าลูป้านะภายหลังที่เธอพูดกับเรานะครับก็แน่นอนแหละมันเป็นปัญหาทางเหมือนกับเป็นอะไรนะสปอนเซอร์ของเธอละมั้งนะครับจะใช้คำพูดแบบบ้านเราเนาะดังนั้นเธอก็ชวนเราเข้าอ่าโคลอสเซียมหรือ arena พวกนี้นะครับ จับคู่กับเธอไปแข่งขันอะไรพวกนี้ ซึ่งตอนแรกโรเวอร์ก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับ แต่ว่าสัมผัสถึงความถี่ของคาเทเทียได้จากตัวของเด็กผู้หญิงคนนี้ โรเวอร์ก็ต้องจำใจนะครับอาจจะต้องยอมไปตามเธอไปอะไรอย่างนี้ ตอนแรกเขาก็แบบไม่ได้อะไรหรอกนะ แต่ว่าลูป้าก็พยายามแบบโน้มน้าวไงแบบเออเข้าร่วมกับฉันเถอะสู้กันอะไรอย่างนี้ เพราะโรเวอร์มันเป็นคนนอกไงไม่ใช่คนของเซปติมอนนะครับดังนั้นเธอก็สามารถไว้วางใจได้ว่าตัวของโรเวอร์เนี่ยไม่น่าจะรู้เหตุการณ์ภายในของเซปติมอนมากนัก ก็สามารถที่จะเอาไปเป็นคู่หูของเธอได้เนาะแน่นอนว่าการจับคู่ใหม่มันต้องยกเลิกคู่เก่าก่อน ดังนั้นลูป้าเลยต้องพาเราเข้าไปสู่การต่อสู้รอบแรกนะครับ เพราะว่าจำเป็นที่จะต้องเก็บคะแนนให้เราก่อนไง อ่าเขาเขาก็คือตัวของลูป้าเองเนี่ยเขาไปถึงรอบที่สามารถที่จะเข้าไปต่อสู้กับโคลอสเซียมได้แล้วนะครับ แต่ด้วยความที่เราเป็นคู่ใหม่เราเป็นคนใหม่ที่มาถึงเนาะ ก็ต้องมาเริ่มแรกใหม่ อ่า การต่อสู้รอบแรกไม่ได้มีหาอะไรนะครับ จริงๆตรงนี้ผมชอบมากเลยนะตัวส่วนที่แบบ เขาพยายามที่จะทำให้เราเห็นถึงแบบวัฒนธรรมของชาวเซปติมอนเนาะ มันแบบมันแค่เท่เพลงแม่งมันชิบหายคือแบบอ่ะคุณลองฟังดูเอาเองเลย คือในส่วนตรงนี้เนี่ยผมโคตรชอบอะไรหลายอย่างที่มันทำตรงนี้การส่งเขาเรียกว่าอะไรวะ Gladiator Match นะครับมันมันดูดีมากแล้วก็เพลงแม่งก็มันชิบหาย map สวยอะไรอย่างงี้มีทุกอย่างดีหมดเลยนะครับรวมถึงการที่แบบผมชอบการที่ว่าเขาแยกตัวของลูป้าออกไปจากทีมเราคือเหมือนกับว่าไม่ได้ให้เราลองเล่นลูป้านะครับแต่ให้ลูป้าเนี่ยเหมือนเป็น bot คอยสู้กับเราเลยมันแบบคุณเข้าใจ definition ของคำว่าสู้ด้วยกันปะ fight together อ่ะมันคือการที่เราสู้ด้วยกันไม่ใช่จับเขามาอยู่ในทีมเราคือเข้าใจได้ว่าการจับมาอยู่ในทีมเรามันก็เหมือนกับการสู้ด้วยกันแต่แบบอย่างนี้มันคือแบบสู้ด้วยกันแบบ legit อ่ะเออไอ้เหี้ยมันสู้ด้วยกันเลย <laughs> อะไรเงี้ยอ่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะที่ผมชอบหลังจากจบการต่อสู้แมตช์แรกนะครับลูบ้าถูกห้อมล้อมไปด้วยแฟนคลับของเธอเนาะซึ่งแน่นอนว่าเธอจะจำเป็นที่ต้องหาวิธีหลีกออกไปอะไรอย่างนี้เพื่อขอเวลาส่วนตัวให้กับตัวเราด้วยเนาะโรเวอร์นั่นแหละ หลังจากที่วิ่งออกไปสักพักหนึ่งลูบ้าจะได้ไปเจอกับตัวของผู้จัดการคนเก่าของเธอหรือเปล่านะอ่ะที่มีชื่อว่าคาชัวนะครับอาที่เขาผิดขอไป <laughs> อะไรอย่างนี้อันที่จริงการเจอครั้งนี้มันก็คือการที่ว่าคาชัวมา remind นะครับในส่วนของการที่ว่าการกระทำของลูบ้าเนี่ยเธอรู้ใช่ไหมว่ามันทำให้เกิดอะไรขึ้นนะครับต้องเข้าใจก่อนว่า Gladiator เหล่านี้นะพวกเขาสู้ในสังเวียนนะครับ โดยมี backup ก็คือพวกคนที่คอยหนุนหลังให้อย่างนี้อ่ะการที่ลูบ้าอยู่ดีก็ประกาศเลิกออกจากทีมเก่ามาเนี่ยเป็นคือการหักสัญญานะครับของ Family นั่นทำให้ส่วนของผู้จัดการของเธอเนี่ยก็ต้องมาพูดคุยกับเธอเรื่องตรงนี้เนาะว่าเออเออมันเป็นยังไงรู้ผลการกระทำตัวเองใช่ไหมอะไรอย่างนี้ ในการที่เธอเข้ารอบไปเนี่ยคิดว่าจะชนะเหรออะไรประมาณนั้นอ่ะอ่ะ ซึ่งลูบ้าก็ตอบว่าอ่ะน่าจะชนะแหละชนะแน่นอนไปกับโรเวอร์อะไรอย่างนี้ More Battle นะครับแน่นอนเข้ารอบมาก็ต้องไปสู้รอบต่อไปใช่ไหมล่ะอ่ะหลังจากจบการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันก็เริ่มมีข่าวลือนะครับในหมู่ของผู้คนในเซปติมอนว่ารูป้าเนี่ยออกจากทีมอะไรอย่างนี้ไม่ได้รับการสนับสนุนจากตัวของ Family แล้วอ่ะ และบวกกับการที่ว่าโรเวอร์เนี่ยก็จะเห็นภาพด้วยนะครับเป็นฟาโรลิสเดินอยู่บนน้ำเนาะแน่นอนแต่โรเวอร์ก็ต้องรีบไปตามหาตัวของคาเรเทียต่อโดยการที่ว่าเขาจะไปถึงจุดที่ว่าฟลูเอนซี่นั้นยังคงเหลืออยู่นะครับรูป้าก็จะบอกว่างั้นเดี๋ยวไปส่งแล้วกันนะแบบจะได้ข้ามพาข้ามพาทัวร์ด้วยเนาะอะไรประมาณนี้ตัดสลับกลับไปที่ฝั่งของคาเทเทียทันทีนะครับตัวเธอจะได้ไปเจอกับเด็กผู้หญิงปริศนาคนหนึ่งนะครับที่นั่งอยู่ในเมือง ซึ่งก็มีอยู่แค่คนเดียวนั่นแหละตัวเธอก็พูดอย่างนั้นนะครับตัวเด็กผู้หญิงปริศนาคนนั้น มันจะชื่อว่า Nameless Girl นะครับเราตัวของคาเทเทียยังไม่รู้ชื่อของเด็กคนนี้บวกกับตัวของเธอเองก็ไม่รู้ชื่อตัวเองด้วยเหมือนกันเธอบอกว่าจำไม่ได้นะครับ คุยกันได้สักพักเดียวเนี่ยตัว ทาเซติสคอร์ก็เริ่มที่จะเดินเข้ามาเนาะแล้วก็ตัดภาพตรงนี้เป็นซีนที่ผมชอบมากนะมันเป็นซีนที่เหมือนกับว่าไคเทียดึงดาบออกมามีสายลมพัดตัดสลับกลับไปที่ฝั่งของโรเวอร์นะครับมันเป็น transition ที่ดูดีอะแล้วเขาไม่ได้ดูฝืนบวกกับมันเป็น pre-render cutscene ใช่ไหมล่ะอ่ะ มันไม่ใช่ cutscene ที่แบบเป็นแอนิเมชันที่คุณเห็นกันนะครับมันเลยตรงนี้ผมเลยมองว่ามันดูลื่นไหลแล้วมันไม่ดูขัดอะไม่ได้ดูขัดตาดูดีเลยนะ ในฝั่งของโรเวอร์เนี่ยเดินมาถึงตัวของรูป้าเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับว่าอธิบายนะครับ definition ของเมืองเซปติมอนหน่อยมันเป็นเมืองของการที่เหมือนกับว่าใครที่เด่นก็จะอยู่รอดนะครับใครที่ไม่สามารถที่จะตามกระแสของมันได้เนี่ยก็จะหายไปตามในเงาของมันเนาะ อ่ะแล้วชวนคุยไปสักพักนึงเนี่ยตัวเธอจะชวนเราไปหาอะไรกินนะครับในร้านเดิมที่เธอไปทุกรอบนั่นแหละอ่ะในครั้งนี้เนี่ยเธอพยายามที่จะสั่งผมชอบนะมันเป็นเธอแฟนเหมือนว่าเธอพยายามที่จะสั่งอาหารหนึ่งชนิดที่ชื่อว่า Hard Pour นะครับ ซึ่ง มันหมด <laughs> ก็คือมันเป็นเครื่องดื่มประเภทที่ว่าเธอเองนั่นแหละเป็นคนที่โปรโมทอาจอยากจะอวดโรเวอร์อะไรประมาณนี้แต่เสือกหมดก่อนนะ <laughs> อ่ะตรงนี้ก็จะมีการ mention ถึงตัวละคร Gladiator คนหนึ่งที่มีชื่อว่าเมียนะครับคือคือผมรู้ว่าแหละว่ามันอ่านว่าเมียแต่แบบในภาษาไทยเมียมันคือแบบ you know <laughs> ผมจะเรียกเธอว่าเมียแล้วกันนะครับมีการพูดถึงเล็กๆน้อยๆนะก่อนที่เราจะไปที่โรงแรมกับลูป้านะครับสัญญาได้เลยว่าสิ่งแรกที่ผมชอบไม่ใช่การที่ลูป้าเดินเข้าโรงแรมกับโรเวอร์มาสองคนนะครับแต่มันคือการที่ว่าเธอนั้นพยายามที่จะเปิดใจกับเราเนาะเคลียร์ปัญหาทางใจหรือไม่ก็สิ่งที่เธอกลุ้มใจกับตัวเราเนาะเป็นการที่เหมือนกับเพิ่ม character development ทำให้ตัวเรากับลูป้าเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรสนิทชิดเชื้อกันมากขึ้นนะครับจากนั้นเธอจะ ไปนอนก็คือนั่นแหละพยายามจะบอกเราว่าอา good night นะพักผ่อนเต็มที่รอพรุ่งนี้เราจะไปสู้ต่ออะไรอย่างนี้เนาะ ในฉากที่ตัวของลูป้ากำลังจะเดินออกไปเนี่ยมันก็มีเงาของเมียนะครับเข้ามาแทรกซ้อนลูป้าอีกครั้งหนึ่งโดยที่โรเวอร์ก็เห็นไงแล้วเธอก็จ้องกลับมาด้วยเนาะก่อนจะไปถึงฉากต่อไปเนี่ยผมมีคำถามเล็กๆจะมาถามคุณนะครับคุณเคยได้ยินคำว่าผู้หญิงในฝันไหมอ่า definition ของคำว่าผู้หญิงในฝันแน่นอนมันคือผู้หญิงในแบบที่คุณชอบเป็นผู้หญิงในอุดมคติอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่แบบ สิ่งที่โรเวอร์กำลังจะเจอต่อไปแม่งแบบ legit แบบผู้หญิงในฝันเลยอะแบบ <laughs> เจอเจอผู้หญิงในฝันนะครับก็คือตัวของพาโลวาเนาะอ่าเนี่ยเจอกันเธอมันเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอาณาเขตที่เธออยู่นะครับ ซึ่งในจุดนี้โรเวอร์เดินเข้าไปเนี่ยก็ทักทายฟาโรว่าเป็นอย่างดีถามว่าเธอนั้นเลิกเบียวหรือยังหรอฟาโรว่า <laughs> อะไรประมาณนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ผมล้อเล่นนะครับคือมีการพูดคุยเนาะเล็กน้อยกับเธอเกี่ยวกับการที่ว่าเป็นเธอนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องไหมกับการหายตัวไปของคาเดเชียนะครับเพราะว่าเขาจะปฏิเสธไปเลยว่าฉันไม่มีมันก็ไม่เชิงว่าไม่มีหรอกแต่ตัวเขาไม่ได้บอกว่าเขาเป็นคนที่ทำนะครับหลังจากผ่านการพูดคุยที่เข้าใจยากในคำพูดของฟาโรว่าด้วยเนี่ยเราก็รู้เนื้อหาประมาณว่า เธอมา spoil แค่นั้นแหละ <laughs> เธอให้สคริปต์กับเรานะครับเป็นสคริปต์ที่เหมือนกับว่าเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกสามวันถัดจากนี้มาพูดเรื่องเล่าบางอย่างที่ว่าลูป้านั้นจะกลายเป็นเหมือนกับ ส่วนกลางเนาะของการแพร่กระจายของ dark type ในเซปติมอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วโดยกล่าวๆประมาณว่าตัวเรานั้นจะเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงเรื่องราวเนาะซึ่งในจุดนี้เนี่ยผมชอบมากเลยนะผมชอบการที่เหมือนกับว่าพระโลว่าเขาพยายามจะพูดกับเราเหมือนกับว่าอ่ะนี่สคริปต์สคริปต์มันคือเรื่องราวแบบ original ที่ควรจะเกิดขึ้นถูกไหมอ่ะซึ่งเขาให้เราเขาบอกประมาณว่าเราเนี่ยเป็นเหมือนกับคนที่เปลี่ยนเรื่องราวของสคริปต์ได้นะครับอะไรอย่างเงี้ยมันจะถูก hint มาตั้งแต่ตอนของบูหลิงแล้วที่บอกว่าเรามาถึงปุ๊บดวงดาวมันเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ย ผมชอบตรงนี้คุณต้องเข้าใจหลักการทำงานของบทละครก่อนนะคือบทละครเนี่ยมันคือการที่ว่าอ่ะมีตัวเอกใช่ไหมก็คือพระเอกนางเอกอะไรอย่างงี้ตัวเดินเรื่องนะครับตัวประกอบและตัวร้ายเนาะอ่ะแต่มันจะมีอีกบทหนึ่งของละครที่เป็นตัวละครที่เหมือนกับคอยมาเปลี่ยนโทนเรื่องอ่ะอ่ะอะไรประมาณนี้ผมมองว่าโรเวอร์เนี่ยมันอยู่ในส่วนตรงนี้มากกว่านะครับคุณลองจินตนาการตามผมนะ อ่าเราพูดถึงนิทานอะไรกันนะครับส่วนของหนูน้อยหมวกแดงมันคือเรื่องราวของเด็กคนหนึ่งที่อบเอาคุกกี้ที่อบจากแม่เนี่ยไปให้ย่าที่บ้านที่อยู่ที่ห่างไกลถูกไหมอ่าซึ่งที่เราเคยได้ยินกันมาคือมันจะมีหมาป่ามาหลอกเด็กใช่ไหมก็คือจะจะแดกเด็กนั่นแหละอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดคุณลองคิดสภาพว่าหนูน้อยหมวกแดงที่ เอาคุกกี้แล้วแม่งก็เดินตรงไปถึงบ้านยายเลยไม่แวะที่ไหนอะไรเงี้ยมันก็จะเป็น original story ถูกไหมแต่ถ้าเกิดในขณะเดินทางนะครับมีดูมกายเดินเข้ามาบอกว่าอ่าหนูน้อยคะเอ้ยไม่ใช่ <laughs> มีดูมกายโผล่มากลางทางแล้วบอกว่าหนูน้อยฉันขอคุกกี้ของเธอสักครึ่งกล่องได้ไหมอะไรเงี้ย แล้วหนูน้อยหมวกแดงก็ได้ค่ะยื่นคุกกี้ให้อะไรอย่างงี้ครึ่งกล่องพอเธอไปถึงบ้านยายปุ๊บคุกกี้เหลือแค่ครึ่งกล่องอะไรเงี้ยอ่ะมันก็เป็น twist ของเนื้อเรื่องถูกไหมอ่ะโรเวอร์เนี่ยผมมองว่าโรเวอร์เนี่ยมันอยู่ในจุดนั้นนะครับก็คือเหมือนกับเป็นตัวละครที่คอยทำให้เนื้อเรื่องมันเปลี่ยนแปลงไปจากที่เขาอยากให้มันเป็นเนาะอืมซึ่งเนี่ยผมว่าเป็นทิศทางที่ดีมากนะที่เขาเขียน story มาเนาะตื่นเช้ามายังไม่ทันได้ทำหาอะไรนะครับก็ต้องเข้าไปต่อสู้ใน stadium อีกครั้งหนึ่งโดยคู่ต่อสู้รอบนี้ของเราเนี่ยมันคือคนจาก family ที่มาจาก family เดียวกับตัวของลูป้านั่นแหละนะครับ เป็นรอบรองชนะเลิศเนาะ semi-final อะไรประมาณนี้โดยนี่จะเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของออกัสตาด้วยนะครับก็แน่นอนแหละเธอเป็นเหมือนกับ host เนาะผู้จัดงานนะครับ stadium ครั้งนี้มาพูดให้กำลังใจเหล่านักสู้ในสังเวียนนะครับโดยการต่อสู้เนี่ยมันก็แน่นอนอยู่แล้วเนาะลูป้ากับโรเวอร์มันเก่งกว่าเยอะนะครับคนละเรื่องเลยแต่สิ่งที่แปลกไปเนี่ยมันคือการที่ว่าตัวของหอกหรือว่ามีอะไรดำๆนะครับอะไรดำๆเคลือบที่หอกแล้วก็หันมาโจมตีโรเวอร์เองนะครับซึ่งโรเวอร์ก็ป้องกันได้นะแน่นอนอยู่แล้วนะครับหลังจากที่สู้เสร็จเนี่ย ตัวของลูป้าก็ได้บอกกับตัวของออกัสตานะครับว่ามีการโกงเกิดขึ้นกับฝั่งของ Family ของยูเลียนะครับอ่ะออกัสตาก็เลยบอกว่าอ่ะพูดให้ชัดๆสิอีหนูอะไรอย่างเงี้ยลูป้าก็เลยตอบไปตรงๆนะครับว่าเมื่อกี้อยู่ดีๆเนี่ยหอกมันเสียการควบคุมไปโจมตีใส่เพื่อนร่วมทีมนะครับซึ่งหอกเนี้ยเป็นหอกที่ได้รับมาจากฝั่งของยูเลียนั่นแหละคือ Family ที่เคยอยู่แต่ด้วยความที่ว่าแน่นอนแหละมันไม่มีหลักฐานนะคุณใช่ไหมคนพูดตรงๆมันไปแข่งกับคนเหลี่ยมนะมันก็ไม่มีทางชนะสภาพใน stadium มันก็เลยอึดอัดนะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นการที่ว่าลูป้าไปใส่ร้ายของตระกูลก็ได้ใช่ไหมล่ะไม่มีหลักฐานอะไรยืนยันเนาะ นี่ก็เลยเป็นการปรากฏตัวของหนึ่งตัวละครนะครับที่มากับออกัสตานั่นแหละเธอชื่อว่ายูโน่หรืออูโน่สักอย่างหนึ่งแหละแต่ว่าคุณจะเรียกเนาะ
まったく見てられない。それ以上道化が舞台で踊るのは許さないわ。
始まるぞ。静かに。おい。
คุณโดนไหมผมไม่รู้แหละแต่ผมบอกตรงๆว่าไม่น่ารอด <laughs> คือผมชอบผมแพ้ทางผู้หญิงแบบนี้คุณมันคือการแต่งตัวของเขาเนี่ยมันมันไม่ได้ดูแบบเปิดเยอะเกินแต่มันก็ไม่ได้ดูแบบปิดเยอะเกินอ่ะนึกออกปะอ่ะมันดู formal นะครับแล้วบวกกับไม่รู้ทำไมโทนสีของเขาทำให้ผมแบบ ชอบมากแบบอ้าย <laughs> รอยยิ้มนั้นแบบโอ้ผมเกลียดผู้หญิงยิ้มสวยแบบเคี้ยเอาล่ะเราเข้าเรื่องกันต่อดีกว่าก่อนที่จะไปมากกว่านี้นะครับคือ เธอเป็นเหมือนกับตัวละครที่มีความสามารถนะครับในการ foresight เนาะมองเห็นความผิดมองเห็นเขาเรียกว่าอะไรทำนายอนาคตเหมือนเป็นพยากรณ์อะไรพวกนี้นะครับเธอออกมาแฉเรื่องของราวของความผิดของตระกูลยูเรียเนาะมีการหัวกันเบื้องหลังเนาะเกี่ยวกับการ fix ผลนะครับแพ้ชนะของแมตช์เนาะอะไรอย่างนี้แต่งั้นตัวของอูโน่เนี่ยก็จะบอกว่าออกให้บอกให้ออกัสตานะครับไล่ตัวของตระกูลยูเรียออกไปซะเพราะว่าตระกูลพิธีหรือธรรมเนียมของเซปเตมอนเนี่ยมันคือการที่แบบ you know fair square นะครับดังนั้นไม่มีการที่ไม่มีพื้นที่สำหรับคนที่ขี้โกงเนาะหรือการที่แบบพยายามจะลบหลู่เกียรติของ Gladiator อะไรประมาณนี้แล้วมันก็จะเป็นเหมือนกับเป็นซีนที่เหมือนกับทุกคนนั้นกล่าวไล่นะครับตัวของตระกูล อ่ายูเรียทิ้งออกไปจากตัวของเซปติมอนตรงนี้ผมชอบมากเลยอ่ะคือผมไม่รู้ว่าคุณสังเกตไหมนะคือการที่เหมือนกับว่าในในตลอดฉากที่ผมพูดถึงผ่านมาเนี่ยมันจะเป็นการมีเสียงซุบซิบนะครับของเหล่า เอ็น พี ซี เนี่ยพูดอยู่ตลอดเวลามันทำให้ tension ของเนื้อเรื่องหรือสถานที่มันมัน make sense อ่ะเพราะว่าเขาอยู่ใน stadium ที่มีคนจำนวนมากใช่ไหมล่ะเวลาที่มี topic หรืออะไรเกิดขึ้นในอ่า stadium มันก็เป็นปกติอยู่แล้วที่คนมันจะซุบซิบคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะมันเป็นการเพิ่มเหมือนกับบรรยากาศของฉากอะให้มันดูดีขึ้นอะไรเงี้ยผมชอบมากเลยเพราะว่าเมื่อก่อนมันไม่ค่อยมีใช่ไหมล่ะอะไรอย่างงี้ผมผมไม่เคยได้ยินมาก่อนอะถือว่าเป็นแบบ nice touch เนาะอืมเพิ่มไม่ได้ดีแล้วจะแข่งเสร็จก็มีเวลาให้สองคนนี้ได้นั่งพักกันลูป้าเธอเลยตัดสินใจที่จะซบไหล่ของโรเวอร์เนาะก็ <laughs> เป็นถือว่าเป็น moment เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะอ่าแบบให้เขาแบบเพิ่มความสัมพันธ์ของตัวละครไงอ่าให้รูป้ามันดูสนิทสนมกับโรเวอร์มากขึ้นนะครับ หลังจากรอการแข่งขันของอีกแมตช์ทั้งหลายเสร็จปุ๊บเนี่ยรูป้าก็เลยตัดสินใจที่จะออกไปจากที่นี่สักทีเพราะไม่มีอะไรให้ทำแล้วใช่ไหมล่ะแต่ก็ต้องติดฝูงชนนะครับคือแฟนคลับของเธอเข้ามาสัมภาษณ์อย่างมากมาย <laughs> อะไรอย่างนี้อ่ะเธอเลยบอกว่าให้โรเวอร์แต่ไปพักก่อนเลยเดี๋ยวเธอเคลียร์ตรงนี้เสร็จเดี๋ยวจะตามไปนะครับซึ่งมันก็เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับว่าให้โรเวอร์เนี่ยได้คิดอะไรมากมายเนาะเกี่ยวกับเรื่องที่ผ่านมาด้วยส่วนหนึ่งอะทบทวนสิ่งที่เธอได้รับมานะครับข้อมูลจากพาโลว่าสิ่งที่เธอรู้มาในการเดินเข้ามาในงานตัวของเซฟิมอนเนาะนั่งคิดไปได้ไม่นานนะครับเราได้เจอกับบูหลิงอีกครั้งหนึ่งเนาะเธอจะเข้ามาชวนคุยแหละประมาณว่าเธอเหมือนกำลังตามหาอะไรสักอย่างอยู่ในที่นี่เนาะอ่ะแล้วก็มาขายตรงนะครับในเรื่องของกระจกหนึ่งอย่างเอามาให้เราเธอบอกว่ากระจกนี้น่าจะเปิดเผยความจริงของโลกนี้นะครับแล้วบอกให้เราลองไปดูด้วยตัวเองเลยหลังจากเปิดดูกระจกที่บูหลิงให้มานะแน่นอนมันฉายเหตุการณ์ในอดีตนะครับก็คือเหมือนเป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นนะที่นี่เนาะมันก็บูหลิงเนี่ยพยายามที่จะให้เราเนี่ยหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเพื่อช่วยในการที่ทำให้เราแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้เนาะแต่หลังจากที่เราฉายแสงจบปุ๊บเธอก็หายไปรอบนะครับ <laughs> แบบอะไรวะอยู่ดีโผล่มาขายตรงแล้วมันก็หายไปอีกแล้วนะซึ่งกระจกเนี่ยเราจะใช้ในการค้นหาความจริงในอดีตเนาะตรงนี้จะเป็นส่วนที่สำคัญมากเพราะเราจะได้รู้จักกับเมียเพิ่มขึ้นนะครับตัวเธอเป็น gladiator ที่เป็นชาวรากูน่าด้วยนะอ่ามาจากเมืองรากูน่านะครับในยุคนั้นเนี่ยเราได้รู้ว่า gladiator มันไม่ได้เป็นเหมือนในยุคปัจจุบันที่เป็น สอง สอง นะครับแล้วก็มีเอโคสู้ด้วยแต่มันคือการจับตัวของ gladiator โยนเข้าไปในสังเวียนเลยบวกกับมีสัตว์ร้ายมากมายนะครับ มีพวกเอ็กโคเข้าไปสู้ใครที่จะรอดเป็นคนสุดท้ายเนี่ยก็จะนับว่าเป็นผู้ชนะเอกอนเนาะซึ่งมันต่างกับยุคสมัยปัจจุบันมากๆนึกภาพไม่ออกให้นึกถึงหนังสักเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับ gladiator ที่หมายว่า โดนจับโยนเข้าไปในสังเวียนมีเสือมีสิงโตมีสัตว์ร้ายมากมายสู้อะและถ้าเกิดว่าคุณสามารถอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายได้นับ gladiator คนอื่นด้วยคุณก็จะเป็นคนชนะประมาณนั้นนะเนาะตอนที่โรเวอร์ค้นหาแล้วได้สักพักหนึ่งเนี่ยมันจะตัดสลับเรากลับไปฝั่งของคาร์เทียทันทีนะครับตัวของคาร์เทียเนี่ยจะมีบทสนทนากับลูป้านิดหน่อยเนาะแล้วคาร์เทียเนี่ยเธอจะสันนิษฐานว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยมันคือเหตุการณ์ที่อ่าเป็นรีวาวนะครับคือเหตุการณ์ย้อนหลังเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนาะ scenery ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยมันคือเหมือนกับเป็นภาพลวงตานะครับคาร์เทียเขาพูดแบบนั้นนะซึ่งมันต้องตามหานะครับในตัวของ mastermind ก็คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้เนาะแล้วก็จัดการซะอะไรประมาณนี้ตรงจุดนี้จริงๆผมมีทฤษฎีอย่างหนึ่งมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของความเป็นจริงก็ได้เป็นงานมโนของผมเองนะครับแต่ส่วนหนึ่งผมคิดว่าคนที่อยู่กับคาร์เทียเนี่ยมันไม่ใช่ลูป้าปะอ่ะมันไม่ใช่เด็กผู้หญิงผมแดงผมมองว่าคนที่อยู่กับคาร์เทียน่าจะเป็นเมียนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นเหตุการณ์ที่รีวาวยี่สิบ ปีที่แล้วจริงๆเนี่ยคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ที่อยู่ตรงเมืองเนี่ยมันควรจะต้องเป็นศูนย์กลางของ Dark Tide ก็คือเมียนั่นแหละแต่ว่าคาร์เทียมันน่าจะเห็นเป็นเด็กสาวคนหนึ่งหัวแดงอะเนาะ และเธอก็จะทิ้งร่องรอย frequency ไว้ที่มือของลูป้าเนาะก็เป็นจุดที่เฉลยแล้วว่าทำไมเราถึงสัมผัสตัวของ frequency ของตัวไทเทียเนี่ยได้จากข้อมือของลูป้าตอนเจอกันครั้งแรกนะจากนั้นเราได้กลับไปที่โรงแรมพร้อมกับตัวของลูป้าเนาะได้พูดคุยกันนิดหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของเมอากับปรึกษาปัญหาทางใจนิดๆน้อยๆนะครับก่อนที่จะพักผ่อนเนาะเตรียมตัวสู่รอบชิงชนะเลิศในวันพรุ่งนี้เข้าสู่การต่อสู้ในวันสุดท้ายนะครับทุกสิ่งนั้นดำเนินทางไปเหมือนกับปกติดีมีการพูดให้กำลังใจนะครับไม่ใช่กำลังใจปลุกขวัญนักสู้ในสังเวียนนะครับจากออกัสตาทุกสิ่งนั้นดำเนินไปด้วยดีนะครับกระแสของการต่อสู้นั้นดูจะเอียงเอียงไปทางฝั่งของโรเวอร์และลูป้านะครับแต่ในขณะที่พวกเขากำลังจะได้ชัยชนะเนี่ยรอบบรรยากาศเปลี่ยนแปลงไปนะครับเป็นสีแดงทิวทัศน์มันเปลี่ยนแปลงไปเหมือนกับอยู่คนละโลกกันโรเวอร์นั้นถูกดึงไปในส่วนที่เป็น parallel world นะครับ ที่ตัวเขาเองนั้นไม่รู้จักนะ ซึ่งแน่นอนว่าเขาเข้ามาถึงโรเวอร์จะสัมผัสได้ถึง frequency นะครับหรือความถี่ที่รุนแรงของคาเดเทียในทันที คือ ตรงส่วนนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่าเขาถูกดึงเข้ามาในเกือบเกือบที่จะถูกดึงเข้ามาอยู่ในจุดที่เป็นโลกเดียวกับคาเดเทียแล้วแต่เขาก็ต้องรับมือกับ Tacet Discord จำนวนมากเนาะนำพาเราไปสู่ cutscene นี้ที่คุณจะได้เห็นกันนะ
ゲジ、この物語の結末で私は待つ。私たちの勝ちだ、相棒。
หลอนไปพักใหญ่นะครับโรเวอร์ได้รู้ตัวเองว่าใน world จริงๆของที่เขาอยู่เนี่ยเขาได้ชนะนะสังเวียนกับตัวของลูบ้านไปที่เรียบร้อยนะครับพีมอบเหรียญรางวัลก็คือมีอากาสตานะครับกับตัวของอูโน่ลงมาให้เหรียญเองเลยอาซิโอซ่าเองก็ลงมาด้วยนะครับและจากพีมอบเหรียญไปสักระยะหนึ่งเนี่ยโรเวอร์เราก็หลอนอีกรอบหนึ่งครับเป็น cutscene ที่ตัดไปสู่ส่วนของที่ว่าไคเทียนะครับดูแล้วว่าตัวของคนที่ plan เรื่องทั้งหมดนี้มาเนี่ยคือตัวของคริสโตโฟโรเนาะและภาพที่โรเวอร์กำลังจะได้เห็นก็คือเป็นภาพที่ตัวของฟาเดริสนะครับกำลังจะฟาดดาบใส่ตัวของคริสโตโฟโรกับฝูงทาเซดิสคอร์ดของเขาเนาะทิ้งคำถามไว้กับโรเวอร์มากมายเนาะว่าสิ่งที่เธอเห็นมันเป็นแค่ความเป็นจริงหรือสิ่งที่แปลกปลอมนะครับและสิ่งที่เธอรู้สึกในตอนนี้สิ่งที่เธอกำลังประสบอยู่ตอนนี้นั้นเป็นสิ่งที่เธอรู้สึกจริงๆหรือเพียงแค่เป็นของที่สร้างขึ้นและแม่งก็ตัดจบแบบ fuck man คือแบบกำลังจะเข้าเรื่องดีๆแล้วนะครับกำลังจะตื่นเต้นกูกำลังอินเลยแบบ let me in นะแบบโอ้โหแม่งตัดจบต้องรอครึ่งหลังคุณ <laughs> แบบเอานั่นแหละมันก็ this is what it is ใช่ไหมล่ะแต่ว่าในเรื่องโดยรวมถือว่าโอเคเยี่ยมยอดมากๆเลยครับ รอครึ่งหลังไม่ไหวแล้วจริงๆผมก็ไม่ได้กะจะเล่นครึ่งแรกก่อนหรอกแต่ว่าแบบผมกลัวว่าแบบเดี๋ยวกูก็ต้องรอครึ่งหลังอะไรอย่างงี้แต่เราก็ไม่ได้คิดว่าครึ่งแรกเขาจะทำดีขนาดนี้ไงเออ ส่วนพวกทฤษฎีเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคลิปหนึ่งนะครับเราจะมากาวกันอีกคลิปหนึ่งเนาะผมไม่อยากจะกาวมากเท่าไหร่ในคลิปที่เป็นเนื้อเรื่องหลักที่มาสรุปอะไรแบบนี้เดี๋ยวเราไปคุยกันในคลิปหน้ารอเมาส์รอเมาส์นะครับ อ่ะส่วนในคลิปนี้จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรแล้วแหละเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราไปพูดแยกคลิปกันเนาะทั้งหมดมีที่จะไปเซ็นเพียงแค่นี้แหละนะครับไปละเจอกันนะ